สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คำควบกล้ำไม่แท้ kruNgor Suree อนันต์ค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะสองตัว ผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านจะไม่ออกเสียงรอ จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น และออกเสียงทอควบกับรอ แต่ออกเสียงเป็นตัวซอนะคะ พยัญชนะตัวหน้า คือ จอจาน ซอโซ่ สอสลา สอเสือ ควบกับรอเรือ เช่น จริง เศร้า เสริม สร้อย สี สร้าง สง ไซ เป็นต้นค่ะ พยัญชนะตัวหน้าคือ ทอ รอ ออกเสียงเป็นตัวซอ เช่น ทราย ทราบ แทรก พุทรา นกอินทรี เป็นต้นค่ะ มาอ่านคำกันเถอะค่ะ จริง อ่านว่าจริง สร้อย อ่านว่าสร้อย ทรัพย์สิน อ่านว่าทรัพย์สิน อินทรี อ่านว่าอินทรี สวดทรง อ่านว่าสวดทรง ต้นไทร อ่านว่าต้นไทร ศีรษะ อ่านว่าศีรษะ สระน้ำ อ่านว่าสระน้ำ ทรุดโทรม อ่านว่าทรุดโทรม เศรษฐี อ่านว่าเศรษฐี เด็กๆฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ เรียนรู้เรื่องประโยค คุณแม่สวมใส่สร้อย ฉันเห็นนกอินทรี คุณยายมีทรัพย์สินมากเพราะเป็นเศรษฐี คุณตาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา พี่กำลังกินพุทรา มาตอบคำถามกันเถอะค่ะ เลือกคำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ พาน จริง ความ มาดูเฉลยค่ะ จริงค่ะ จอกับรอ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เลือกคำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ โกรธ พร้อม สร้อย มาดูเฉลยค่ะ สร้อยนะคะ สอกับรอ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ เลือกคำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ทอง ทราบ กลอง มาดูเฉลยค่ะ ทราบค่ะ ทอกับรอ ควบกันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เลือกคำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ โทม ครั้ง ตลาด มาดูเฉลยค่ะ ตอบ โทม ทอกับรอเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เลือกคำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ สะ กริ่ง แปลง มาดูเฉลยค่ะ สะค่ะ สอกับรอเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ใครถูกทั้งหมด 5 ข้อบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ